ชาวสุรินทร์เฮลั่นทุ่ง หลักกิโลจอมปลวกให้โชค 9 งวดติด งวดนี้ชุดนี้รีบจดรีบจัดชัดๆ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 64 มีโชคกันบ้างไหม เพราะเอาจริงๆแล้วชุดเจ้าเก่าขาประจำที่ป้าปะได้ลงให้ถือว่ายังเด็ดยังแม่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชุดของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่ 40,000 ที่เข้าทั้ง 3 ตัวหน้า 458 247 และ 2 ตัวล่าง 95 ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ รวมทั้งชุดเลขตัวเดียวของตามั่งคนถูกหวย 19 งวด ที่แม่นและปังไม่แพ้ใคร ที่ในงวดล่าสุดตาบอกว่าเลขตัวเดียวเน้น 3 กับ 4 นะหลาน และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะตาถูกเลข 3 ตัวเดียว รวมทั้งเลข 0 ที่ตาจัดเป็นชุดกัน รับไปเหนาะๆอีก 300,000 บาทจ้า บางคนอาจจะสงสัยว่าเลขตัวเดียวชุดบน ตาเน้น 3 กับ 4 ทำไมถูกเลข 0 ด้วย ก็จากชุดฟันธงที่ป้าปะลงให้ในช่วงท้ายๆ ตาได้เผยอีกสูตรว่า สูตร 2 เลขตัวเดียวชุดบนสูตรนี้ 9 กับ 0 นะ ส่วนบนเน้นๆก็มี 95 และแล้ว 0 ก็มาจริงๆค่ะ แต่เสียดาย 95 ที่ตาเน้นบนกลับไปออกล่าง ส่วนชุดล่างถึงจะไม่เข้าตรงๆ แต่สูตรที่ตาเผย 789 น่าจะมา 1 ตัว ในที่สุดเลข 9 ก็มาจริงๆค่ะ ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมีชุดเลขปลายประทัดชุดหลักของตาไข่วัดสนามชัย ที่ในงวดก่อนหน้านี้เข้า 3 ตัวตรง และมาในงวดล่าสุดสดๆร้อนๆ ก็มีเลข 73 ที่เรียงตัวกันในแนวดิ่งสุดสวยอีกชุด รวมทั้งชุดอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณร ณ อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ที่ครูสาวคนถูกหวย 40 งวดติดได้ไปแก้บน และใจดีเปิดเผยเลขในอ่างให้ดู ก็มีคู่ 95 ลอยเด่นชัดๆเช่นกันค่ะ เอาเป็นว่ามีอีกหลายคลิปหลายชุดที่เข้ากันแบบตรงๆ ยังไงงวดหน้าป้าป๊าจะพยายามตามให้นะคะ แต่สำหรับชุดนี้แนวทางนี้เพื่อนๆไม่ต้องรอค่ะ เพราะในงวดล่าสุดสดๆร้อนๆก็เข้า 37 ตรงๆ และที่สำคัญไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องขอ แค่ส่องแค่จับคู่ก็สมหวังมาแล้ว 9 งวด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ เพราะ 10 งวดล่าสุดเข้าตรงๆมาแล้ว 9 งวด นั่นก็คือเลขพญาจอมปลวกยอดเจดีย์ที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณยอดของหลักกิโลหมายเลข 17 ถนนสาย 214 สุวรรณภูมิท่าตูม บริเวณปากทางบ้านขี้เหล็ก ตำบลโพนคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าบังเอิญหรือเปล่า เลขอะไรที่เข้า เอาเป็นว่าเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าแม่นและปังจริงไหม เริ่มต้นที่งวดวันที่ 16 มิถุนายน และ 1 กรกฎาคม 64 เลข 17 ที่ลอยเด่นบนหลักกิโลพญาจอมปลวกนี้ ก็เข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ต่อเนื่องในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ถึงแม้คู่เลขต่างๆที่ปรากฏบนหลักกิโลจะไม่เข้าตรงๆ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ คู่ 15 และ 23 ถ้าไขว้เลขซื้อก็เข้า 25 เต็มๆอีกงวด ส่วนสำหรับในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 64 ก็ไม่ต้องอาศัยการจับคู่เลขเอง เพราะมีเลขคู่ 23 เต็มๆอีกเช่นเคย ต่อเนื่องในงวดวันที่ 1 กันยายน 64 คู่ 17 และ 15 ถ้าจับคู่ไขว้เล่น 75 ก็คงยิ้มหวานไปตามๆกันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดวันที่ 16 กันยายน 64 ถึงแม้คู่ตัวเลขที่ลอยเด่นบนหลักกิโลจะไม่ออกตรงๆ แต่เขาก็ถูกเลข 35 ที่ได้จากการจับคู่ชุด 15 และ 23 กันอีกงวด ต่อเนื่องในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 64 เลข 17 ที่เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้ 2 งวด ก็กลับมาออก 71 อีกงวด ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะในงวดวันที่ 16 ตุลาคม คู่เลข 72 ที่ได้จากการจับคู่ไขว้ระหว่าง 17 กับ 23 ก็เข้าตรงๆอีกงวด ต่อเนื่องในงวดล่าสุดสดๆร้อนๆ ที่ป้าป๊ะเน้นย้ำว่าคู่ 15 และ 13 ที่ยังไม่ออก รวมทั้งคู่เลขที่ได้จากการจับไขว้ก็น่าสนสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น 01 11 21 37 และแล้วคู่ 37 ก็มาจริงๆค่ะ อุบะถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะนี่ถือเป็นงวดที่ 9 แล้วที่เลขลอยเด่นบนหลักกิโลนี้จะออกแบบตรงๆ 4 งวด และออกชุดเลขไขว้อีก 5 งวด ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 ที่จะถึงนี้ รับรองค่ะชุดเลขที่ยังไม่ออกบนหลักกิโลพญาจอมปลวกสุดปังหลักนี้ มีแผงแตกแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคู่ 15 และ 13 ที่ยังไม่ออก รวมทั้งคู่เลขที่ได้จากการจับไขว้ ซึ่งก็สวยๆชัดๆ ทั้ง 01 11 21 รวมทั้งเลขถนนสาย 214 ก็น่าสนมากค่ะ แต่ว่าไปแล้วหรือชุดเลขเดิมๆที่เคยออกมาแล้วอาจจะกลับมาออกอีกก็ได้นะคะ เพราะขนาด 7117 ยังออกรวมกันตั้ง 3 งวด เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่สำหรับพี่น้องชาวสุรินทร์ชาวร้อยเอ็ดในละแวกนั้น ในงวดที่จะถึงนี้เขาก็ซิบมาแล้วว่า งวดนี้ขอจัดเต็มอีกงวด แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ป้าป๊าเห็นว่าเลขลักษณะแบบนี้เคยให้โชคมาแล้วบ่อยครั้งมาก ดังนั้นใครชอบก็จัดกันไปไม่ชอบก็ผ่าน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ